สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเว็บนะครับผม Rollercoin อีกแล้วนะครับผมก็เว็บนี้ก็จะเป็นเว็บที่แบบการขุดเหรียญในโลกอนาคตเลยนะครับผมก็ในยุคที่แบบไม่มีพลังงานนะครับผมก็จะเป็นซีซั่นสี่นะครับผม ซีซั่นสี่นะครับผมก็ได้ภารกิจคือได้เครื่องใหม่มาแล้วหนึ่งเครื่องนะคือเครื่องนี้ นะครับ ก็สำหรับซีซั่นนี้นะครับผมเราก็ไม่ได้เล่นไปสองวันนะโดยประมาณ นะ ไม่ได้เล่นไปสองวันเราก็ทำภารกิจเนาะอันนี้คือภารกิจรายวันครับ ภารกิจรายวัน เล่นสิบห้าเกมนะครับผม แล้วก็สี่สิบเกมแล้วก็แปดสิบเกมอะไรก็ได้นะครับผมสิบ สิบห้าเกมแบบบังคับนะครับผม แล้วก็สี่สิบกับแปดสิบไม่ได้บังคับนะครับผมก็สิบห้า สิบห้าก็เป็นสามสิบเพิ่มอีกสิบเกมก็เป็นสี่สิบ เล่นอีกสี่สิบก็เป็นแปดสิบนะครับจะได้ อี เอ็กซ์ พี ตามนี้นะครับผม นะครับผมเหลืออีกสิบเอ็ด อะไรนะ สิบเอ็ดชั่วโมงเออสิบเอ็ดชั่วโมง นะครับมันจะรีไงมันจะรีวันนะครับผมมันจะมีชั่วโมงบอกอยู่ นะประมาณตีห้า นะครับโดยประมาณ แล้วแต่ช่วงเวลานะครับผมตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มสี่สิบกว่า อ่ะ ก็เป็นการเล่นเกมเพื่อเพิ่มกำลังขุดเหมือนเดิมนะครับผมก็ผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละนะผมใครสนใจก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะผมลิงก์ใต้คลิปนะครับผม ก็ช่วงนี้ผมเก็บรอบบ้างแล้วนะบางวันก็ไม่ได้เก็บนะผมก็ พยายามปั่นปั่นอย่างน้อยให้เผื่อไว้สองวันคือประมาณร้อยเกม วันนี้ก็น่าจะเป็นเกมแรกมั้งเกมแรกของวันนะพลังงานยังไม่ลด นะพลังงานยังไม่ลด แต่ประประมาณแบบต้องได้ประมาณห้าสิบเกมอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนคอมเราเป็นเครื่องกากกระลงกงยังไม่ได้เป็นเครื่องขาวมั้งรู้สึกเมื่อกี้ น่าจะเป็นเครื่องแม็กอยู่นะ เออลืมแล้วลืมดู โอ้ยเหลืออยู่สองเกม นะครับผมเราก็เดี๋ยวปั่นปั่นเกมก่อน ปั่นเกมง่ายๆรอบเร็วๆก่อนนะไฟบังคับจริงๆเราก็ต้องทำแหละ นะไอที่ไออันที่เป็นไฟบังคับสิบห้าเกมคือจริงๆเราต้องแบบเคลียร์ quest อย่างน้อยอะคือแบบ เคลียร์ quest พื้นฐานให้หมดอะครับนะ quest พื้นฐาน นะครับผมเนี่ย ก็ได้ไปแล้วสามเกมใช่ไหมวันนี้ไม่ไม่แน่ใจ นะผมรู้สึกว่าผมเล่นดักดักไว้แล้วเพื่อไม่ให้เอ่อความแรงในของเครื่องขุดผมลดลง เอา ก็จะมีเกมนี้ ใช่ไหม หรือว่าคอนฟิปอ๋อลืม ลืมว่าเกมไหนบ้างสองเกม เล่นเล่นไปให้หมดก็แล้วกัน เพราะว่าอยู่ในช่วงเลเวลแรกนะ เลเวลหนึ่งเนี่ยมันต้องเล่นสามเกมเพื่ออัพเป็นเลเวลสอง ระดับเกมมีทั้งหมดสิบเลเวลนะครับผม ซึ่งจะเพิ่มความยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความยากคือส่วนมากจะกดดันในเรื่องของเวลานะ คะแนนเพิ่มเวลาลดนะครับผม อะไรประมาณนั้น ถ้าแบบในช่วงเลเวลหนึ่งหนึ่งก็มันจะช้าๆอะไรประมาณนั้นนะครับผม เนี่ย ก็มันจะผ่านง่ายนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ ผ่านแล้ว เกมเนี่ยมันจะแบบประมาณเล่นเกมพวกนี้ทั้งบอร์ดนะ สามารถเล่นได้ คือให้ผ่านภารกิจ ภารกิจเนี่ยมันจะปลดล็อกเป็น อ่า ต้องใช้คำว่าอะไร พอปลดล็อกมันจะเป็น อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหม มันจะได้รับของรางวัล เออ นะครับ ของรางวัลมันก็ได้รับตามนี้นะครับผม นี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลสี่ มันจะรับของเลเวลสามเนาะ นะครับ เมื่อเลเวลถึงเราจะไม่ได้นะ เหมือนของชิ้นนี้นะครับผม เราจะได้ฟรี เราจะได้อยู่ในของที่ฟรีอะนะครับผม ชิ้นนี้นะครับผมจะเป็น buff นะครับผม เพิ่มความแรง หนึ่งร้อย จี เอช นะครับ ต่อวินะครับผม ก็เป็นระยะเวลา สาม วัน ตอนเวลหกเราไม่ได้นะ เราจะได้ตอนเราเวลเจ็ด เราจะได้ของเวลหก เหมือนในเนี่ยเวลแปด เราก็ต้องอัพเวลเก้านะครับ อัพเป็นเวลเก้า เราก็จะได้ของรางวัลเวลแปดนะครับผม มีเครื่องตอนเลเวลสิบสามนะ สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสาม อุ้ยนาฬิกาทรายเวลยี่สิบแปด ผมพลาดไปสองวันมันต้องมี นี่ เครื่องแปลกๆ เครื่องสวยๆ ไม่ได้แล้วแหละ นะครับผม นะ ก็ แต่ถ้าใครได้เคลียร์หมดเนี่ย ของฟรีแล้วก็ได้หมดนะ แต่ปัญหามันก็จะมีสองภารกิจครับ ที่เราไม่สามารถเคลียร์หมด เดี๋ยวเรากดให้ดู ลืมลืมลืม อันเนี้ยสองภารกิจเนี่ย คือให้คนมากดจากลิงก์เราเนี่ย เพื่อเล่นเกมนี้ สอง เป็นการเปิด ใช้ ใช้เหรียญไอเนี่ย สิบ อาร์ แอล ที โทเค็น นะครับผม นะครับผม ใช้ ใช้งานเพื่อได้ สิบสาม อี เอ็กซ์ พี อันเนี้ยเราจะไม่ได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ อี เอ็กซ์ พี อ่ะครับ นะ ยี่สิบสี่ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ ต่อ ต่อ ต่อวันอ่ะ เราจะไม่ได้ตรงนี้ไป นะครับ สิ่งที่เราจะขาดไปเนาะ นะ คือจากที่ผมคำนวณคือมันจะได้ประมาณ สามวัน สามวันหนึ่งเวลครับ เออ สามวันหนึ่งเวล ฟ้าส้มเหรอ เดี๋ยวนะผม ผมลืมจำเมื่อกี้ มัวแต่คุยไง B มันอยู่แถวๆนี้ เอาอยู่ไหนวะ อ่า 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 อ้าว เมื่อกี้ไม่ได้จำเลยเดี๋ยว แต่แบบเวลาไม่ได้กดดันอะไรเรามาก เพราะเวลามันยังแบบช้าๆ ชิวๆอยู่ นะ ชิวๆอยู่ อะไรประมาณนี้นะ มัน มันก็ง่าย นะผม ทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ย อันดับคะแนนเรามันก็จะแบบ นี่ พอเราได้คะแนนเพิ่ม เนี่ยนะ อันนี้ดูนะครับ เจ็ดสองเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดสองเก้า จากจำนวนผู้เล่นทั้งหมด สองล้านกว่าคน ว้าว เยอะจัด นะครับผม ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวกดลิงก์ผมได้เลย ผมแปะลิงก์นะครับผม ก็ถือว่าชิวๆอะนะ ชิวๆก็ว่าได้ ชิวเปิดไหนนะครับ ชิวมากบอกเลย ชิวมาก ชิวมากจริงๆนะ นะครับ นี่ เห็นไหม ลดลงแล้วครับ เนี่ย แล้วก็มันจะสามารถขุดได้หลายเหรียญมาก เนี่ย จำนวนเหรียญที่เราสามารถแบบ ขุดได้นะ มีหลายสกุล หลายเหรียญ เออ หลายเหรียญ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะขุดยังไง นี่ power เราจะเห็นค่าที่เรา มีแล้วขุดได้แล้วมันจะมีระยะเวลาคูดงคูดาวกี่นาที นะครับ ต่อรอบอะไรพวกนี้นะครับ ความแรงเราเท่าไหร่นะครับผม ประมาณนั้น ผมลงที่อันนี้ อาร์ แอล ที หมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมไว้สุ่มของหรือว่าเก็บสะสมไว้ปลดล็อกสักหนึ่งเดือน ไม่ปลดล็อกสักซีซั่น ซีซั่น เออ ใช้คำว่าซีซั่น สักซีซั่นที่เราคิดว่าเราจะปลดล็อก เออ ประมาณนั้น นะ เมนูผมอาจจะแบบเข้ามั่วๆหน่อยนะครับ ขอโทษด้วย นะผม ส่วนตรงนี้เราสามารถเซตไหนอะ เซต เดี๋ยวโทษนะ อืม อยู่ไหนเอ่ย เซต network วะ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะครับ สักครู่หนึ่ง ผมก็หลงๆอะแหละ My Power เออ My Power เนี่ย เราสามารถเซตได้ว่าเราจะให้พลังงานเราอยู่ที่ค่าไหน เท่าไหร่นะครับผม อืม เยอะไปอ่ะ มันจะเซฟไม่ได้ถ้าเยอะเกินนะครับ เราต้องไปลดค่าอื่น ใช่ใช่ใช่ไหมเออ จะเป็นศูนย์อยู่ เพิ่มมาหนึ่ง เพิ่มมาห้า เราก็ลดบิตคอยลงมา ลดไปหก ลดไปเยอะเลย อ่ะ เราลดค่านี้ เราไปเพิ่มบิตคอยไหมอ่ะ ไม่เอา บิตคอยมันเป็นเหรียญที่ยากที่สุดแล้ว เราจะไปเพิ่มด็อก อ่า เห็นไหม ดูส่วนต่างเนี่ย เพิ่มด็อก เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะด็อก อ่ะ นะครับ โอเคเดี๋ยวนะ พอหรือยัง งงเลยเนี่ย เหลือหนึ่งแต้ม โอเค เนี่ย ประมาณนี้ อันนี้สักเก้าสิบอ่ะ ด็อก ด็อกให้เยอะขึ้นมาหน่อยนึง อ้าว เกินเหรอ เหลือหนึ่งแต้ม อ่ะเนี่ย แล้วเราก็สามารถกดเซฟได้ บันทึก นะครับผม อ่ะ เราสามารถปรับค่านี้ได้ทุกๆ สิบสอง ชั่วโมงแล้วแต่อารมณ์ เพราะว่าบางทีมันจะมีแบบกำลังเหรียญที่ขุดไว นะครับผม เครื่องผมเนี่ยได้มาจากกิจกรรมบ้างนะครับผม นะ ได้มาจากกิจกรรมกิจกรรมนะผม แล้วก็สุ่มกล่องเอานะครับผม ประมาณนั้น มีอะไรอีกบ้าง ตอนนี้ My Power ผมก็มีบวก หกจุดสี่หนึ่ง เนาะ ก็แบบ ของ อ่า อะไร เครื่องขุดแต่ละแบบเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ของมันอยู่ เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มให้กับเรา นะครับ ซึ่งเราก็จะเล่นเกมไปเรื่อยๆ ประมาณนั้น นะครับ อันนี้คือภารกิจหลักของเราคือ สิบห้าก่อน อี เอ็กซ์ พี น้อยแต่ก็ทำไปเถอะ อย่างน้อยเราก็ต้องทำ เราก็ต้องเล่นไง เออ อย่างน้อยเราก็ต้องเล่น ไอ้พวกนี้พอ สิบห้า สิบห้า ก็ครบ สี่สิบ อยู่ดี เฮ้ย สิบห้า สิบห้า ได้ สามสิบ เล่นอีก สิบ เกมก็ครบ สี่สิบ สี่สิบ เล่นอีก สี่สิบ ก็ปลดล็อกนะ ประมาณนั้น ใครไม่เข้าใจสงสัยถามได้นะผม เหรียญนี้สามารถขุด ขุดแล้วก็ อ่า ขายในกระเป๋า เออ ไม่ใช่ขาย ย้ายก็เรียกว่าย้าย เออ ย้ายเข้ากระเป๋าได้นะผม ถอนอ่ะ เออ ถอน โอ้ ถอนได้ปกติ แต่มันมี เลทว่าจะต้องถอนเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้น นะครับ อาจจะมีแบบเสียงสุนัขรบกวนนะ ต้องขอโทษโปรดอภัยด้วยแถวบ้านแบบเยอะมาก เยอะมากจริงๆ เกม เกมนี้ผมชอบเล่นให้มันเร็วนะ เพราะว่าเร็วเนี่ยมันจะรู้สึก ปุ๊บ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  ไว แค่ แค่แบบแต้ม แต้มก็จบไวอะ แต่แบบพอช้าๆแบบนี้เวลแรกๆ โอ้ย เหนื่อยใจ อืม เกือบไม่ติดอ่ะเมื่อกี้ คิดดู นะ โอเค เออ เออ คือว่า นี่เดี๋ยวเรากลับมาเล่นด่านนี้ต่อ เราก็จะสลับกันง่ายๆ ก็ประมาณสักแบบห้าเกม ช่วงห้าเกมหลังมันจะยากที่สุดแหละ ที่ยากไม่ใช่อะไร ระยะเวลาคูลดาวน์ครับมันนานนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมก็จะไปอัดคลิปเกมอื่นต่อนะ เพราะตอนนี้ผม ผมรู้สึกว่าผม ผมเล่นอยู่หลายเกม ผมรู้สึกเหรอ ไม่น่ามาเพิ่งรู้สึกเลย โอเค อันดับก็จะแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นคือเพิ่มขึ้นอันดับต้นๆนะผม เออ เพิ่มขึ้น มันก็จะลดแต่เพิ่มขึ้นในอยู่อันดับต้นๆขึ้น นะ มันจะมีกิจกรรมที่แบบได้คูณมา เออ ได้บัฟคูณมาก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับผม ได้บัฟคูณมาเรื่อยๆนะครับ บวกเพิ่มมาอะไรพวกนี้นะครับผม นะ เป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เสียงหมาเยอะมากเลยแถวบ้านนะ ต้องขอโทษด้วย ผมไม่รู้จะทำยังไง เพราะบ้านเรามันโอเพนเปิดเหลือเกิน นะ ไม่ ไม่ มันไม่ได้เก็บเสียงไงฮะ มันมีเสียงภายนอกเข้ามาแบบใน ในบ้านได้ นะ ผมก็แบบ เออ เนี่ยพยายามแบบทำคลิปเป็นงานอดิเรกเพื่อแบบ เออ คนติดตามได้เงินเล็กๆน้อยๆ คือได้พอเสียค่าไฟค่าเน็ตอะไรพวกนี้ คือไม่ต้องมายุ่งกับเงินเดือนที่ผมทำอยู่ไง นะผม ก็แล้วแต่เนี่ย ผม ผมก็หาแบบหากิจกรรมหรือว่าหาอะไรเล่นแบบนี้นะครับผม นะ สะสมไปเรื่อยๆ นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ